สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องคทาแหล่งรวมพระบ้าน EP ที่ 268 แล้วนะครับ เราเดินทาง 268 EP ครับพี่ๆ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆ เรามีให้พี่ๆชมทั้งหมด 20 รายการ สวยๆเลยนะครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูอะไรเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063 4789 454 เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนจะไลน์สอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063 4789 454 เลยนะครับ แอดเข้าสอบถามพูดคุย เข้ามาต่อรองราคาได้พี่ๆ องค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับ หรือพี่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาแล้วแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับ มีเก็บเงินปลายทางครับพี่ไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการจัดส่งตรงตามปกนะครับพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่1กันครับ รายการที่เป็นตรงนี้เลยครับ นี่ครับเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญครับตรงนี้ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญเลยนี่ครับเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วตรงนี้ ครับไปสวยแบบนี้เลยเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย ครับเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ ไปสวยแบบนี้เลย รายการที่หนึ่ง เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยแบบนี้นะครับ ไปสวยแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่2รายการที่2จะเป็นกระดูกแกะขุนแผนครับตรงนี้ เป็นกระดูกแกะขุนแผนเลย นี่ครับกระดูกแกะขุนแผน สวยๆแบบนี้เลยครับกระดูกแกะขุนแผน นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยกระดูกแกะขุนแผน นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย เดี๋ยวก็ดูแกะขุนแผน นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้ครับก็ดูแกะขุนแผน นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ รายการที่2กระดูกแกะขุนแผนองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทสวยแบบนี้นะครับ ไปสวยแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่3รายการที่3จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงครับองค์นี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงเลย นี่ครับเหรียญหลวงพ่อจง สวยๆนี่ครับเหรียญหลวงพ่อจง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยครับ ครับไปสวยแบบนี้เลยเหรียญหลวงพ่อจง นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ รายการที่3เหรียญหลวงพ่อจงองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยแบบนี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจงครับตรงนี้ รายการที่3เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่4รายการที่4จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับตรงนี้ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเลย นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ครับสวยแบบนี้เลยรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่4รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยแบบนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับตรงนี้ รายการที่4เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่5รายการที่5จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับตรงนี้ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเลย นี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง สวยๆแบบนี้ครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ ไปสวยแบบนี้เลย รายการที่5เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยแบบนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับตรงนี้ รายการที่5เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่6รายการที่6จะเป็นม้าเสพนางรูปหัวใจครับตรงนี้ เป็นม้าเสพนางรูปหัวใจเลย นี่ครับม้าเสพนางรูปหัวใจ สวยๆแบบนี้ครับม้าเสพนางรูปหัวใจ นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับม้าเสพนางรูปหัวใจ ไปสวยแบบนี้เลย ข้างหลังแบบนี้เลยครับ ข้างหลังแบบนี้เลย นี่ครับข้างหลังแบบนี้เลยครับ ข้างหลังแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่6ม้าเสพนางรูปหัวใจองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป400 บาทครับ400 บาทเลย400 บาทครับ400 บาทสวยแบบนี้ครับเป็นม้าเสพนางรูปหัวใจครับองค์นี้ รายการที่6เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่7รายการที่7จะเป็นเหรียญเงินแท้ครูบาเจ้าศรีวิชัยครับตรงนี้ เป็นเหรียญเงินแท้ครูบาเจ้าศรีวิชัยเลย นี่ครับเป็นเหรียญเงินแท้นะตรงนี้ เป็นเหรียญเงินแท้เลย นี่ครับเหรียญเงินแท้ครูบาเจ้าศรีวิชัย นี่ครับเป็นเงินแท้องค์นี้ เป็นเหรียญเงินแท้เลยนี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับเหรียญเงินแท้ครูบาเจ้าศรีวิชัย สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่7เหรียญเงินแท้ครูบาเจ้าศรีวิชัยองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป 1,500 บาท 1,500 บาทเลย 1,500 บาทครับองค์นี้เป็นเหรียญเงินแท้ครูบาเจ้าศรีวิชัยองค์นี้ รายการที่7เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่8รายการที่8จะเป็นแมลงภู่เนื้อว่านครับองค์นี้ เป็นแมลงภู่เนื้อว่านเลย นี่ครับแมลงภู่เนื้อว่าน สวยๆแบบนี้ครับแมลงภู่เนื้อว่าน นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับแมลงภู่เนื้อว่าน นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่8แมลงภู่เนื้อว่านองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยเป็นแมลงภู่เนื้อว่านครับตรงนี้ รายการที่8เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่9รายการที่9จะเป็นเปิดงั่งตาแดงสองหน้าพวกนี้ เป็นเปิดงั่งตาแดงสองหน้าเนื้อสำริดเลยครับตรงนี้ นี่ครับเปิดงั่งตาแดงสองหน้าเนื้อสำริด นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยเปิดงั่งตาแดงสองหน้าเนื้อสำริด นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยเปิดงั่งตาแดงสองหน้าเนื้อสำริด นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปเสิร์ฟนี้เลยครับเปิดง่างตาแดงสองหน้าเนื้อสำริด นี่ครับ รายการที่9เปิดง่างตาแดงสองหน้าเนื้อสำริดองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยแบบนี้นะครับเป็นเปิดง่างตาแดงสองหน้าเนื้อสำริดครับองค์นี้ รายการที่9เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่10รายการที่จะเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมครับตรงนี้ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมเลย นี่ครับล็อกเก็ตหลวงปู่ทิม นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยล็อกเก็ตหลวงปู่ทิม นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยล็อกเก็ตหลวงปู่ทิม นี่ครับไปสวยแบบนี้ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิม นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยล็อกเก็ตหลวงปู่ทิม นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับล็อกเก็ตหลวงปู่ทิม นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับเป็นเลี่ยมเงินแท้นะตรงนี้ เป็นเลี่ยมเงินแท้สวยแบบนี้เลยล็อกเก็ตหลวงปู่ทิม รายการที่10ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมเลี่ยมเงินแท้องค์นี้ เอาไปในราคาไป 1,200 บาท 1,200 บาทเลย 1,200 บาทองค์นี้เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมเลี่ยมเงินแท้องค์นี้ รายการที่10เลยนี่ครับ ต่อไป11จะเป็นเหรียญเสาห้าบูชาครูหลวงปู่หมุนนะตรงนี้ เป็นเหรียญเสาห้าบูชาครูหลวงปู่หมุนเลย นี่ครับเหรียญเสาห้าบูชาครูหลวงปู่หมุน นี่ครับสวยแบบนี้เลยเหรียญเสาห้าบูชาครู นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับข้างหลังแบบนี้เลยครับ ข้างหลังเป็นแบบนี้เลย นี่ครับเหรียญเสาห้าบูชาครู นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยครับเหรียญเสาห้าบูชาครู นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย รายการ11เหรียญเสาห้าบูชาครูหลวงปู่หมุนองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยแบบนี้นะครับ ครับไปสวยแบบนี้เลย ต่อไป12 จะเป็นกระดูกแกะดอกจำปีหลวงพ่อสดครับตรงนี้ เป็นกระดูกแกะดอกจำปีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำเลยครับตรงนี้ นี่ครับดอกจำปีหลวงพ่อสด นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยครับดอกจำปีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ รายการ12ดอกจำปีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป700 บาทครับ700 บาทเลย700 บาทครับ700 บาทสวยแบบนี้นะครับเป็นดอกจำปีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำครับตรงนี้ รายการ12เลยนี่ครับ ต่อไป13จะเป็นตะกรุด9กลุ่มของครูบาวังครับตรงนี้ เป็นตะกรุด9กลุ่มของครูบาวังวัดบ้านเด่นเลยครับตรงนี้ นี่ครับตะกรุด9กลุ่มครูบาวังวัดบ้านเด่นจังหวัดตากเลยครับตรงนี้ ครับตะกรุด9กลุ่มครูบาวังวัดบ้านเด่นจังหวัดตาก นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยตะกรุด9กลุ่มครูบาวัง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับตะกรุด9กลุ่มครูบาวัง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย รายการ13ตะกรุด9กลุ่มครูบาวังวัดบ้านเด่นองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยแบบนี้ครับเป็นตะกรุด9กลุ่มครูบาวังครับตรงนี้ รายการ13เลยนี่ครับ ต่อไป14 14จะเป็นพระกุปุหนังครับตรงนี้ เป็นพระกุปุหนังเนื้อชินเลยครับตรงนี้ นี่ครับเป็นพระกุปุหนัง เป็นปุหนังในสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยครับ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย รายการ14พระกุปุหนังองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยแบบนี้ครับเป็นพระกุปุหนังครับองค์นี้ รายการ14เลยนี่ครับ ต่อไป15 15จะเป็นวัวฮนูรุ่นแรกหลวงพ่อทองครับตรงนี้ เป็นวัวฮนูรุ่นแรกหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่เลยครับตรงนี้ ครับเป็นวัวฮนูรุ่นแรกหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ นี่ครับ เป็นวัวรุ่นแรกหลวงพ่อทองครับตรงนี้ เป็นวัวรุ่นแรกหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่เลย นี่ครับ เลข856ครับตรงนี้ เลข856เลยนี่ครับ856สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับวัวฮนุรุ่นแรกหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ รายการ15วัวธนูรุ่นแรกหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่องค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยแบบนี้นะครับเป็นวัวธนูรุ่นแรกหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ครับตรงนี้ เป็นศิษย์หลวงพ่อคูณครับตรงนี้นี่ครับ ต่อไป16 16จะเป็นงั่งตาแดงโบราณครับตรงนี้ เป็นงั่งตาแดงโบราณเลย นี่ครับงั่งตาแดงโบราณ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยงั่งตาแดงโบราณ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับงั่งตาแดงโบราณ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับงั่งตาแดงโบราณ นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับ รายการ16งั่งตาแดงโบราณองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยแบบนี้นะครับเป็นงั่งตาแดงโบราณพวกนี้ รายการ16เลยนี่ครับ ต่อไป17 17จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อลุ่งครับตรงนี้ เป็นตะกรุดหลวงพ่อลุ่งเลย นี่ครับตะกรุดหลวงพ่อลุ่ง นี่ครับตะกรุดหลวงพ่อลุ่ง นี่ครับ พระครูลุ่ง วัดท่ากระบือนี่ครับเป็นตะกรุดหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือเลย สวยๆแบบนี้เลยครับ ครับไปสวยแบบนี้เลย ตะกรุดหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย รายการ17ตะกรุดหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือองค์นี้ เอาไปในราคา เอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยแบบนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือครับองค์นี้ รายการ17เลยนี่ครับ ต่อไป18 จะเป็นแมลงภู่ไม้แกะครับตรงนี้ เป็นแมลงภู่ไม้แกะเลย นี่ครับเป็นแมลงภู่ไม้แกะ นี่ครับเป็นไม้แกะสวยแบบนี้เลยแมลงภู่ไม้แกะ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยแมลงภู่ไม้แกะ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับแมลงภู่ไม้แกะ ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้ครับแมลงภู่ไม้แกะ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ รายการ18แมลงภู่ไม้แกะองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยแบบนี้ครับเป็นแมลงภู่ไม้แกะองค์นี้ รายการ18เลยนี่ครับ ต่อไป19 19จะเป็นหน่อแรดครับอันนี้ เป็นหน่อแรดเลย นี่ครับเป็นหน่อแรดสวยๆแบบนี้เลยครับ ครับเป็นหน่อแรดสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับเป็นหน่อแรด นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้ครับหน่อแรด นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับ เป็นหน่อแรดสวยแบบนี้เลยครับ ครับหน่อแรดสวยแบบนี้เลย นี่ครับ รายการ19หน่อแรดอันนี้ เอาไปในราคาเอาไป700บาทครับ700บาทเลย700บาทครับ700บาทสวยแบบนี้เป็นหน่อแรดครับตรงนี้ รายการ19เลยนี่ครับหน่อแรด นี่ครับ ต่อไป20จะเป็นนารายณ์นั่งนาคเนื้อสำริดครับตรงนี้ เป็นพระนารายณ์นั่งนาคเนื้อสำริดเลย เป็นนารายณ์นั่งนาคเนื้อสำริด สวยๆแบบนี้เลยครับนารายณ์นั่งนาคเนื้อสำริด นี่ครับสวยแบบนี้เลยนารายณ์นั่งนาคเนื้อสำริด นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้ครับเป็นนารายณ์นั่งนาคเนื้อสำริด นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้เลยครับนารายณ์นั่งนาคเนื้อสำริด นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับลายนะลายนั่งๆเนื้อสำริด ครับดินเก่าๆแบบนี้เลย ครับดินเก่าๆแบบนี้เลยครับ ไปสวยแบบนี้เลย รายการ20นารายณ์นั่งนาคเนื้อสำริดองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป700 บาทครับ700 บาทเลย700 บาทครับ700 บาทสวยแบบนี้เป็นนารายณ์นั่งนาคเนื้อสำริดครับตรงนี้ รายการที่20เลยนี่ครับ แบบนี้เลยครับ ก็จบไปแล้ว20 รายการที่เราพี่ๆชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูไหนเพิ่มเติม จะสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063 4789 454 เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนจะแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063 4789 454 เลยนะครับ แอดเข้าสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคานะพี่ๆองค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับแอดมาสอบถามก่อนได้ครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไร หรือพี่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหนพี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆพี่เลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางพี่ไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการเราจะส่งตรงตามปกนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้คทาแหล่งรวมพระบ้าน EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ